สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเค้กเนยสดนะครับทำเป็นเค้กใส่ถ้วยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการตั้งเตาเปิดเตาก่อนครับ เตาอบ เซตที่ 160 องศา นะครับ นี่นะครับ160 องศานะครับ แล้วก็ เริ่มวอร์มเลยครับ อันนี้คือเซตเวลาใช่ไหมฮะ ต่อมาก็เตรียมนี่ครับเป็นพิมพ์ใส่ถ้วย เดี๋ยวเราทำขนมเค้กหยอดลงไปในถ้วยนี้นะครับ แล้วเข้าเตาอบ ก็เป็นพิมพ์ไซส์ประมาณนี้ครับ หรือใครจะทำเป็นปอนด์เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ ต่อมาก็ร่อนแป้งนะครับ แป้งใช้นี่ฮะ ประมาณ2ถ้วยครึ่งนะครับ เอามาร่อนก่อนครับ แล้วค่อยไปตวง แป้งเค้กก็มีหลายยี่ห้อนะครับ คุณแม่นิยมใช้นี่ฮะตั้งแต่ทำมาตั้งแต่เด็กๆก็ใช้ยี่ห้อนี้ฮะตาพัดโบก นะครับร่อนเสร็จก็เอามาตวงครับ2ถ้วยครึ่ง นอกจากนี้ก็มีเนี่ยครับน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ก็ใช้วิธีการร่อนแล้วก็มาตวงเหมือนกันนะครับ อันนี้ประมาณ1ถ้วยกับอีกเศษ1/3นะครับ แล้วก็มีเนยครับ เนยนี่ประมาณครึ่งถ้วยครับ ส่วนนี้ก็คือนมผงครับ นมผงที่เราไว้ชงกินเนี่ยแหละครับ อันนี้ประมาณเศษ1/4ถ้วยครับ
นมฟูเลย
นี่ครับพอเสร็จแล้วเราก็เอาแป้งที่ร่อนเสร็จนะฮะมาผสมกับ ผงฟูครับ ให้เค้กมันฟูนะฮะผงฟูนี่ก็ใช้ประมาณ1ช้อนชาครับ ใส่ผงฟูเสร็จก็ใส่นมผงลงไปเลยครับ ที่เราเตรียมไว้ ผสมเสร็จแล้วก็เอามาร่อนครับ ร่อนสัก2รอบนะครับ ร่อนแบบนี้นะฮะ สัก2ครั้งครับ มันจะได้เข้ากันครับ แป้งจะได้เบา นะครับ
เพราะว่าในเค้กไม่ได้แยกไข่
แล้วก็เตรียมไข่ครับ ไข่ไก่ สูตรนี้ก็ใช้3ฟองครับ นี่ก็เริ่มทำครับ ก็เอาเนยสด ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่เครื่อง นะฮะเครื่องตีนะฮะเครื่องทำขนม
ทำไมไม่ติดอ่ะ
เสร็จแล้วก็เริ่มตีเนยเลยครับ ระหว่างที่รอตีเนยให้ฟูนะครับ เราก็เตรียมเนี่ยฮะเอาพิมพ์ เข้าไป วอร์มในเตาก่อนเลยครับ เดี๋ยวว่าเทเค้กอะไรแล้วมันจะได้ สุกพอดีนะครับ นี่ครับพอเนยเริ่มฟูแล้วนะครับ ก็เริ่มค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปครับ เดี๋ยวเขาก็จะตีให้เข้ากับเนยนะครับ นะครับ ระหว่างทำก็ หยุดเครื่องปั่นแล้วก็มาปาดเนยให้เข้ากันกับไอซิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ปั่นไปเรื่อยๆให้มันฟูนะครับ นี่นะครับ พอเริ่มฟูแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ไข่ไก่โดยใส่ทีละฟองนะครับ ลด speed ความเร็วของเครื่องตีลง ค่อยๆใส่ไปทีละฟองนะครับ นะฮะใส่ไปทีละฟองนะครับ speed ความเร็วไม่ต้องเยอะนะครับ เนื้อของเค้กจะได้เข้ากันนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ได้สภาพประมาณนี้ฮะอย่าตีไข่นานฮะเดี๋ยวมันจะแยกตัวนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาผสมกับแป้งกับน้ำเย็นครับ นะครับ เริ่มผสมแป้งลงไปนะครับ เดี๋ยวเราตักแป้งไปแล้วก็ใช้เนี่ยฮะพายกวนคนให้เข้ากันสลับกับน้ำเย็นนะครับ นะครับ ใช้พายปาดแล้วก็กวนคนให้เข้ากันนี้ครับ แล้วก็ใส่สลับกับน้ำเย็นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ลองแบ่งสัดส่วนแป้งกับน้ำเย็นให้ดีครับ อาจจะแบ่งลักษณะแป้งสัก3ครั้ง แล้วก็น้ำเย็น2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ใช้พายคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะให้เข้ากัน แล้วก็นี่ครับเราจะใส่ ปรุงกลิ่นนะฮะด้วยวานิลานะครับ ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็คนไปเรื่อยอีกครับให้เข้ากัน นะครับ พอ เสร็จตัวเค้กนะครับ เราก็มาหยอดใส่ในพิมพ์เลยนะครับ ตักประมาณเศษ3/4ของถ้วยนะครับ ตอนที่มันฟูขึ้นมันจะได้พอดีนะครับ เนี่ยครับ ประมาณเศษ3/4ของถ้วยครับ เรียบร้อยครับ เราก็เอาเค้กเอาเข้าเตาอบนะฮะ อุ่นอบประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ถ้าให้ชัวร์ก็เอาไม้จิ้มฟันครับ จิ้มไปที่เนื้อเค้กนะ ถ้าไม่ติด ไม้จิ้มฟันก็เป็นอันใช้ได้นะครับ นี่เราก็ตั้งเวลาเลยครับ มา 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกันครับ ออกมาแล้วครับ น่าทานมากครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับเค้กถ้วยหรือเค้กเนย หรือจะเรียกว่าเค้กเนยสดก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ